สวัสดีค่ะพ้อกับไร่สุขสวัสดิ์ของเฮาอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงค่ะ พามาฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องนะคะ ยามดำนายามต้นฤดูฝนนะคะ พ้อกันมื้อนี้ วันที่สิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ หลังจากที่เฮาปลูกโซนนี้นะคะไผ่ฮวกหวานไป เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนที่แล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะคะว่า ไผ่ฮวกหวานสุขสวัสดิ์ที่เฮาปลูกโซนนี้ เป็นจั่งใดแล้วนะคะ หลังจากที่ปลูกกะ ฝนตกรินหน่อยหนึ่งค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเนาะ หลังจากนั้นก็แล้งมาตลอดนะคะ ก็รดน้ำมื้อเว้นมื้อมานะคะ จน เมื่อสองสามมื้อที่แล้วนะคะ ฝนก็ตกซุมื้อ
มีไผ่ป้องยาว ไผ่ข้าวหลามกาบแดง
มื้อนี้ก็
ไผ่ช่างไผ่
เลยพามาเบิ่งนะคะว่าหลังจากฝนตกสามสี่มื้อ มาแล้วนะคะ ไผ่เฮาเป็นจั่งใดนะคะ มื้อนี้ก็ เอาไผ่มาปลูกเพิ่มนะคะนะคะ คุณบอยเพิ่น ขนโปเลงโปเลงมาค่ะ <laughs> ก็จะมีไผ่สร้างไผ่นะคะ ไผ่ปองยาว
แล้วก็ไผ่ข้าวหลาม
ไผ่ข้าวหลามนะคะ ปลูกให้มันมีสุไผ่นะคะ เพราะว่าโซนนี้เราก็จะเฮ็ดเป็น โซนท่องเที่ยวเป็น โชว์รูมให้ผู้ที่สนใจเรื่องไผ่นะคะ มาเบิ่งเนาะว่า ไผ่เนี่ยเวลาปลูกมันเป็นจั่งใดต้นเป็นจั่งใดสำหรับ ผู้อยากได้ไผ่ไปปลูกนะคะ ไผ่สายพันธุ์ต่างๆก็ สามารถมาเบิ่งต้นพันธุ์ในโซนนี้ได้นะคะ นี่ค่ะโซนนี้ก็จะเป็น คลองน้ำนะคะทะลุห้วยทั้งพูนนะคะ สามารถเอาน้ำออกได้นะคะ แต่ว่า บ่ให้น้ำเข้านะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงปูนะคะสำหรับ เป็นอาหารในครัวเรือนของเรานำนะคะเฮ็ดเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะฟาร์ม หอยนะคะกำลังเริ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งนะคะจั่งใดก็ติดตามเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะ ทยอยถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งไผ่ฮวกหวานที่เราปลูก เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปด เอ่อพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ นี่ค่ะ ซุมนี้ก็คือเก่านะคะ เป็นต้นที่ เอ่อเหลือเลือกลูกค้านะคะต้นที่บ่ บ่ค่อยงามปานใดนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าทุกต้นนะคะ ก็จะมีตาหน่อสองข้างนะคะ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เพราะว่าคนขุดก็บ่ได้เฮ็ดตาหน่อแตกนะคะ ตาหน่อก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าต้นซุมนี้ก็จะเป็นแค่ต้นหุ่นซื่อๆนะคะ เป็นแค่ทางผ่าน เพื่อเอ่อ สังเคราะห์แสง เอ่อสะสมอาหารนะคะ ให้ หน่อข้างใต้ได้เกิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นต่อไปเลยค่ะ หลายๆคนก็บอกว่า ไผ่ใบแห้งนะคะ ไผ่ใบแห้งใบเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะคะ ของเจ้าของสวนก็ เป็นคือกันนะคะ เพราะว่ามันโทมแรงเนาะ กะ เฮาบ่ได้เฮ็ดสแลนเฮ็ดอิหยังคุมนะคะ ปลูกตากแดดแดด สามสิบแปด สามสิบเก้าองศากะ จะลวกใบแน่นะคะ ใบแห้ง ใบแห้งใบกรอบเบิดพุ่นละค่ะ แต่ว่า พอถือฝนนะคะ เขาก็ จะแตกแตกยอดแตกแขนงออกมาแล้วค่ะ นี่สังเกตจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แขนงก็จะ เขียวสวยออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ โซนนี้เป็นโซน เอ่อบ่แม่นหน้าดินนะคะ เป็นดินที่เราขุด ออกมาจากข้างล่างนะคะเราก็ ใส่ฟางเก่ากับ มูลงัวมูลไก่ก็ได้คือกันนะคะ ผสมกันไปคลุมไว้นะคะ พอ เพิ่นย่อยสลายนะคะ นี่ย่อยสลาย ดินของเราก็จะมีอินทรีย์วัตถุนะคะ เออเป็นอาหารให้ต้นไผ่ต้นหยังของเราต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ประมาณปลูกวันที่ยี่สิบแปดอันนี้ก็ประมาณสิบสองมื้อนะคะจะ ครึ่งเดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี แขนงขึ้นมาแล้วคือกันนะคะ โซนข้างบนที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อเช้านี่ก็ จะแล้งฮัดคือกันนะคะ อันนี้ก็แล้งฮัดคือกัน แต่ว่าเราก็รดน้ำมาเรื่อยๆนะคะ พอเขาถืกฝนประมาณ สามสี่ฝนเขาก็จะตั้งโตได้เร็วนะคะ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่บอกลูกค้า ตลอดว่าปลูกต้นไม้ให้ปลูกก่อนฝนมานะคะ เพราะว่าจริงๆช่วงที่ ปลูกนะเขาก็จะยังบ่แตกกิ่งแตกแขนงดอกค่ะ แต่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงที่กำลัง ตั้งต้นนะคะ แต่ว่าพอฝนมานะคะ ฝนมาเขาก็จะเริ่ม แตกกิ่งแตกแขนงแล้วค่ะ นี่ค่ะ แขนง เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ ก็ ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถ้าดูแลดีๆก็ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราก็กำจัดวัชพืชนะคะ กำจัดวัชพืชแล้วก็ ให้ปุ๋ยแน่นะคะ อาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ เพิ่นบ่ได้เลือกนะคะ ขึ้นกับว่าเจ้าของสวนจะ ปลูก เฮ็ดเกษตรแบบใดนะคะ จะเฮ็ดแบบ เกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย หรือว่าใส่สารเคมีก็ แล้วแต่นะคะ ก็ได้คือกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ ก็จะทยอย โป่งแขนงหลายต้นแล้วนะคะ ต้นนี้ก็แขนงมาแล้วคือกันนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ กิ่งต่ำๆนะคะ เพราะว่าเป็นกิ่งที่บ่สวยที่เรามาปลูกก็ เริ่มแตกแขนงแล้วคือกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยงามคือกันนะคะ โซนนี้ปลูกเพิ่มประมาณ ร้อยต้นนะคะ ร้อยต้นข้างบนก็ ร้อยกว่าต้น ถ้าเรามีพื้นที่ว่างตรงใดก็ ทยอยปลูกเพิ่มนะคะ ทยอยปลูกเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่า ตรงนี้เราก็ อย่างที่บอกเราจะเฮ็ดเป็น โชว์รูม แล้วก็จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ไผ่นะคะ ให้สาม ให้สามารถเดินแบบ ร่มรื่นนะคะ เดินชมสวนแบบร่มรื่น ให้เป็นอุโมงค์ไผ่สามารถ ถ่ายรูปได้ เก็บผลผลิตได้ เข็นรถเข้ามาได้นะคะ นั่งพักผ่อนได้ หลายๆอย่างนะคะ นะคะ ตรงแถวกลางก็จะเป็น ไผ่กิมซุ่งกับไผ่สร้างมนต์นะคะ ที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ เป็นกิ่งเตี้ยๆนะคะ กิ่งเตี้ยๆที่ เอ่อ ตกเกรดเนาะ บ่ได้ส่งให้ลูกค้า เรามาปลูกอะแตกแขนงดีค่ะ สิบสองมือนะคะ สิบสองมือ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เบิ่งค่ะ นี่ใบแห้งเบิดนะคะ ก็ว่าแม่นสิบ่ยั่งคือกันเด้อค่ะนี่ แต่ว่าก็ คิดว่ารอดนะคะ นี่ค่ะ ดูจากการแตกแขนงออกมาแล้วนะคะ แตกแขนงถ้าเป็นต้นแบบนี้ก็ เราก็ต้องบำรุง สิหลายๆกว่าหมู่เลยนะคะ มันสิได้ใหญ่ทันหมู่ อันนี้ก็ จักหน่อยก็สิแตกกิ่งก้านใบขึ้นมา เราบำรุงดีๆ ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ก็จะออกหน่อแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็ ใบเหลืองนะคะกำลังสลัดใบเหลืองถิ่มนะคะ กำลังปรุง แขนงคือกันนะคะ นี่ค่ะมีกิ่งเดียว พวกแบบนี้ก็ ดูแลไปเรื่อยๆค่ะ ว่าเป็นหยัง ก็จะมี ต้นบ่ขึ้นคือกันนะคะต้นนี้ น่าจะบ่ขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นธรรมดาของต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมี ปลูกเสียแน่ ได้แน่แต่ว่า ไผ่หวกหวานก็อย่างที่แจ้งไปนะคะเพราะว่าเพิ่นเป็นไผ่ที่ รสชาติดีนะคะรสชาติดี หวานแล้วก็ ถ้าอันไหน สีดีๆแน่เพิ่นก็สิปลูกยากกว่าหมู่แน่นะคะ คืออย่างทุเรียนนะคะเพิ่นก็ จะปลูกยากกว่าหมู่แน่นะคะ ไผ่ถ้ามาถึง เอ่อไผ่ก็จะเป็น ไผ่หวกหวานนะคะ ถ้าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา ดูแลผ่านแล้วติดแล้วก็ โอเคค่ะ หายห่วงเนาะ นี่ค่ะพามาเบิ่ง บรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นโซน บ้านนานะคะ โซนบ้านนา หญ้าก็จะรกแน่นะคะไถหลายรอบแล้วแต่ว่าหญ้าก็ อุดมสมบูรณ์นะคะตรงนี้เป็นดินเหนียวนะคะแต่ว่ากะ ดินก็ถือว่าปลูกต้นไม้งามนะคะ เฮากะข้างบนนู้นเต็มแล้วนะคะปลูกไผ่เต็มแล้วก็ ทยอยเอาลงมาข้างล่างนะคะเพราะว่า โซนนี้ก็จะเฮ็ดเป็นโซนท่องเที่ยวอย่างที่บอกก็จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ไผ่หม้องพักผ่อนนะคะสำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สิสามารถเข้ามาชมพันธุ์ไผ่นะคะ สายพันธุ์แปลกๆที่ไร่สุขสวัสดิ์ของเราได้นะคะ อันนี้เราก็จะเอามา พันธุ์ไผ่มาสะสมให้ ท่านที่สนใจได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะ เนี่ยค่ะกะพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราส่งไผ่ ทุกอาทิตย์เรื่อยๆนะคะ บางคนก็สิถามว่ามีแต่ขายปลูกนำบ่น้อกะ นี่ล่ะค่ะ ก็ขายนำปลูกนำนะคะขยาย ไปเรื่อยๆนะคะบ่แม่นว่าขายอย่างเดียวนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะคะกะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะช่วง ต้นฝน ถ้าเรา ซื้อไผ่ไปช่วงนี้นะคะก็ เป็นโอกาสทองเลยนะคะช่วงนี้ สำหรับต้นไผ่ที่ปลูกใหม่ๆ ที่กำลังตั้งโตนะคะ นี่ค่ะบำรุงดูแลรักษาให้ดีนะคะ เพราะว่า เขาเป็นช่วงตั้งต้นนะคะถ้าเราเริ่มต้นดีเนาะ ไผ่เราก็สิใหญ่ไวนะคะอย่าให้หญ้าท่วมนะคะถ้าดินบ่ดีก็ใส่ฟางใส่ปุ๋ยคอกอ่อนๆนะคะ โรยไปก่อนหรือว่าถ้าบ่มีก็ ใส่ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยอิหยังนะคะ ปุ๋ยสูตรสิบห้าก็ได้นะคะ โรยหน่อยๆทยอยใส่นะคะ ให้เขาตั้งต้นได้นะคะบ่เกิน สามสี่ เดือนนะคะ ไผ่ของเราก็จะออกหน่อมาให้เห็นแล้วนะคะ ปีหน้านี่ก็จะ ปลูกปีนี้ปีหน้าก็ได้กินแล้วนะคะ เต็มที่แล้วค่ะ สำหรับ ผู้ใดที่ กำลังปลูกไผ่นะคะก็ หรือว่าปลูกต้นไม้กำลังเริ่มต้นเฮ็ดสวนนะคะไร่สุขสวัสดิ์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ สู่ผู้สุคนนะคะ ให้ ต้นไม้ใหญ่ไวๆนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ ในการ ทำสวนนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ พามาเบิง ไผ่หวกหวานที่เฮาปลูกในโซนบ้านนานะคะ ถ้ามัก คลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ไร่สุขสวัสดิ์ของเฮานำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ